สวัสดีครับ เช้าที่สดใสครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ เจ็ดโมง ห้าสิบเจ็ดครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันที่สิบแปดเดือน กรกฎาคมนะครับหกห้า วันนี้ผมก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับคนที่ว่าปลูกฟักทองครับผมก็บอกเลยนะครับผมเพิ่งหัดปลูกครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็ทำมันดาครับ ทำมันด้วย มันสำปะหลังนี่แหละครับแล้วก็ฟักทองนะครับอันนี้มันเป็น อาชีพ เสริมผมครับในการปลูกผักผมลองดูเถอะว่า มันจะเป็นยังไงผลตอบรับ แต่ว่าวันข้างหน้าก็ไม่รู้ครับ ว่า จะออกมาแบบไหนแต่ว่าผมก็ลองศึกษาดูผมศึกษามาครับแล้วผมขอลองมาทำเขาบอกว่าดูแลรักษาง่ายก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ ก็ไอ้ น้ำอะไรนะครับนี่ครับพ่อพี่น้องเนี่ยยังมีน้ำค้างอยู่เลยครับ ก็บ้านอำเภอวังน้ำเขียว ก็อาศัยว่าได้กินน้ำค้างครับเราผมก็มี เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ นี่นะครับชีวิต เกษตรกรบ้านนี้ครับพ่อพี่น้อง นี่ครับใบผักกาดครับหัวไชเท้านี่ครับผักกาดหัวนี่ครับที่เขาไม่เอาเขาตัดใบทิ้งแล้วก็เขาไปขายครับ อันนี้หน่อยนี้เขาก็ไม่เอาครับผมก็ เอามาทำปุ๋ยหมักแหละครับส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ รอให้มันเปื่อยยุ่ยครับพ่อพี่น้องผมเอามาไว้สามวันนี่ครับ เอามาเทไว้ เอาถุงปุ๋ยรองแล้วก็เทไว้ครับพ่อพี่น้องให้มันยุ่ยนี่ครับเองก็มาใส่ ข้อดีของ ใบผักกาดครับคือว่าเห็นไหมพ่อพี่น้องมันจะชุ่มตลอดเวลาเลยครับเนี่ยผมลองดูแล้วครับเห็นไหมเอาไว้สามวัน ตอนแรกผมเอาใบสดมาใส่ครับพ่อพี่น้องผมเลยเปลี่ยน พอใบสด ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ว่า ผมต้องการที่ว่าคล้ายๆแบบเป็นปุ๋ยหมักในตัวนะ นี่นะครับผมก็เลยว่า ลองเปลี่ยนวิธีการใส่ดูที่แรกเอาสดๆมาใส่เลยครับฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นผมปลูกไว้สองฝั่งครับ ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนี้ด้วยอันนู้นที่ว่าไถเห็นไกลๆไว้ปลูกแฟงครับผมก็เพาะแฟงไว้ตรง แปลงทดลองผมครับพ่อพี่น้อง ขั้นตอนก็ง่ายๆครับพ่อพี่น้องเองก็ทำแบบนี้ครับพ่อพี่น้องทำแบบ ทำเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ รอบๆต้นฟักทองนะครับพ่อพี่น้อง แล้วคราวนี้ เราก็เอา ใบผักกาดที่ว่าเปื่อยยุ่ยนะครับพ่อพี่น้อง พอมาใส่แบบเป็นจุดเป็นจุดนะครับผมใส่ประมาณสี่จุด เพราะว่ามันเปื่อยยุ่ยเลยครับมันมันใส่คือสดครับถ้าว่าสดผมก็ใส่อ้อมแบบนี้ครับพ่อพี่น้อง แบบนี้ ทำไมผมต้องทำเป็นวงกลมครับหมายความว่า ถ้าผักกาด น้ำเขาละลายลงใช่ไหมล่ะก็จะอ้อม ต้นฟักทองแล้วก็รากฟักทองนะครับก็จะได้กินแร่ธาตุจาก ปุ๋ยที่เขาใส่ผักกาดนี่ครับพ่อพี่น้องเองก็เป็นการ เอามา รีไซเคิลใหม่นะครับเพียงแต่ว่าไม่ต้องทำอะไรเองเอาสดๆมาแต่ว่าเอามาไว้สามวันครับพ่อพี่น้อง ปุ๋ยอย่างดีเดี๋ยวผมว่าฟักไอ้ปุ๋ยใบผักกาดนี่นะครับพ่อพี่น้อง ครับ นี่ครับ เกษตร ทำการเกษตร ไม่มีวันสิ้นสุดครับ วิชานี่ครับพ่อแม่พี่น้องการเรียนรู้ มีไปเรื่อยๆเลยครับเลี้ยงกับพืชฝึกพัฒนาไปเรื่อยๆครับ โทษทีนะครับผมพูดเร็วครับพ่อแม่พี่น้องผมคนโคราชครับแต่พูดเร็ว นี่ครับ เนี่ยว่าพ่อแม่พี่น้องก็ดูว่าเห็นไหมมันยุ่ยดีครับเองก็ใส่เป็นจุด เนี่ยครับอย่างผมบอกนะพ่อแม่พี่น้องเองก็ใส่เป็นจุดแบบนี้ แล้วก็ละลาย ถึงกัน นี่นะครับ มันก็ผมก็คิดว่าฟักทอง เขาบอกว่าดูแลรักษาไม่ยากผมก็เลยปลูกครับปลูกแฟงกับฟักทองครับคือผมจะไม่ทำอย่างเดียวนะครับพ่อพี่น้องถึงผมจะทำครั้งแรกก็ช่างแต่ว่า ผมจะทำแบบ มองไปแบบคล้ายๆอันหนึ่งไม่ได้ราคาอันหนึ่งก็ได้ราคาประมาณนี้นะครับพ่อพี่น้องก็ดึงๆกันไป เพื่อจะฟุกได้ราคา ทั้งสองอย่างก็ไม่แน่ <laughs> นี่นะครับพ่อพี่น้อง เมื่อเช้าก็ตื่นแต่ตีห้าแล้วครับมาสวนแต่ตีห้า มา ไอ้ กำจัดวัชพืชมันครับพ่อพี่น้องแล้วก็ เสร็จก็ มาใส่ปุ๋ยฟักทองครับใส่ใบผักกาด นี่แหละครับพ่อพี่น้อง อันนี้นะครับก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับพ่อพี่น้อง สำหรับถ้าว่าใคร มีไอ้ ใบผักกาดที่ว่าทำผักกาดนะครับก็อย่าไปทิ้งครับพ่อพี่น้องมันมีประโยชน์ครับ ผมลองใช้แล้วผมยังกล้าพูดครับพ่อพี่น้อง มีประโยชน์แน่นอนครับเองก็มาใส่สวนใส่อะไรครับ เป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยครับพ่อพี่น้อง นี่มันครับนี่จะเป็นหน้าไหมพ่อพี่น้องนี่ ดูได้ไหมนี่ เห็นไหมล่ะเป็นหน้าไหมเห็นไหมล่ะ แล้วก็จะซึมลงดินแล้วก็ เป็นอาหาร แร่ธาตุของ ฟักทองอย่างดีเลยครับพ่อพี่น้องอ่ะโอเคครับพ่อพี่น้อง นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากผมสายชล ทูลฉลองครับพ่อพี่น้อง แต่ผมจะอัปเดตไปเรื่อยเลยครับฟักทองผมครับ ผมย้ำเลยครับผมเพิ่งทำครั้งแรก ผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่ามันจะออกมายังไง จะออกหัวออกก้อยก็ไม่รู้ครับ สุดท้ายนี่ก็เป็นกำลังกำลังใจให้ทุกคนนะครับพ่อพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนครับสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าครับ กับสโลแกนผมครับคนขยันไม่มีวันตายครับถ้าอยากสบายก็ซื้อเสียกระเปกระหมอน ผมก็จะลงคลิปแบบนี้มีสาระมีความรู้เรื่อยๆมาฝากครับพี่น้องแต่ว่า ผมต้องทดลองทำก่อนครับผมยังจะกล้าบอกครับเหมือนผมทำปุ๋ยมาครับเดี๋ยวผมลองฉีดดูครับถ้ามันดีผมก็จะบอก บอกในการขั้นตอนในการทำครับโอเคครับชอบก็ถูกใจใช้ก็ติดตามสวัสดีครับ